รถมาส่งของกลับไปแล้ว สั่งมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะว่าแม่หน่อยเสียไว้ในห้องเก็บของนะคะ ของพวกนี้สั่งมาตุน สั่งมาสต็อกนะคะ รอบนี้ก็เป็นร้านเอเชียนะคะ ที่แม่หน่อยเคยสั่งพวกมาม่านะคะ ติดใจมาม่าต้มเล้งก็เลยสั่งมาเพิ่ม เพราะว่าสั่งมาละลางมื้อแม่หน่อยก็ต้มมาม่ากล่องนึง เอาผักใส่หลายๆก็คือจบเนาะ เดี๋ยวเปิดห้องกันพี่น้องบ่ได้เตรียมมีดลงมาเลย สิแกะจั่งใดแล้วบัดนี้ เขาคือแพ็คดีแท้ ใส่วิทยายุทธก่อน ตั้งกล้องก่อน อาจจะนั่งไม่สุภาพมั่งนะคะ เพราะเอาตามสถานที่ แน่นเปรี้ย รสดีหนึ่งห่อ ถามว่าผงข้าวนอกแบบ แบบอ่า แบบเห็ดหอมมื้อนั้นแซ่บบ่แซ่บค่ะ แต่ว่าก็สั่งรสดีมาไว้ เพราะเจ้าของก็เคยกินรสดี สั่งมาไว้ แต่ตอนนี้ก็ยังกินเห็ดหอมอยู่นะคะ ผงแหนมสองค่ะ รสดีหนึ่ง ชุดทำข้าวมันไก่สอง ซื้อมาทิ้งไว้ค่ะ เพื่อแม่ขี้คร้าน บีบีมาไม่บีก็จะได้เฮ็ดกินเองนะคะ อันนี้ซื้อมาตุนไว้ให้ลูกค่ะ รสดีสองห่อ มาม่ารสกะเพรา รสกะเพราแห้งสี่ห่อ นี่ค่ะ มาม่ารสกะเพราแห้งสี่ห่อ แล้วก็ไวๆหนึ่งห่อ แล้วก็ผัดขี้เมาแห้งนะคะ ไฟดับเพิ่นบ่ดีแล้วเนี่ยนับมานั่งทางนี้ผัดขี้เมาแห้งก็สี่ห่อ ซื้อมาสำรองไว้ ซื้อน้ำปลามาทิ้งไว้อีกขวดนึงค่ะ โอ้ ปลาหมึกนี่บ่ได้กินเหิงแล้วเด้อ น้ำตาปลาปลาหมึก ก็เลยโอ้คิดฮอดถึงสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ เอามาคลุกข้าว มักแห้งหลาย เล้งแซ่บนี่ แซ่บอีหลี แม่น้อยน่ะกินมื้อละห่อ กินมื้อนึง ปกติแม่น้อยจะกินข้าวมื้อละคาบอยู่แล้วเนาะ อันนี้เปิดขึ้นแล้วก็หั่นผักใส่ เติมน้ำร้อนจบเลยค่ะ เส้นมันสุกไว เดี๋ยวสิแบ่งขึ้นไปไว้ข้างบนนำ แล้วก็ข้างล่างนำ แล้วก็ซื้อมาม่าเผ็ดเกาหลี สีดำมาไว้ เพื่อว่าบีบีมามันหิว มันก็ลงมาเอาข้างล่างได้หั้นนะ ซื้อมาตุนไว้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ค่ะ ซื้อมาเพราะว่าเราซื้ออันชุดข้าวมันไก่มาแล้วเนาะ ก็เลยซื้อน้ำจิ้มข้าวมันไก่มาไว้ บีบีมากก็บ่ได้ยากต้มแต่ไก่ก็ง่ายแล้ว เวลาลางเทื่อแม่ขี้คร้านเฮ็ดลูกอยากกินลูกก็กินได้จังซี้นะหรือว่าเอามาเผื่อแม่นำนี่แหละก็สำรองสำรองไว้แล้วก็จะมี อัน ผักกาดดองเกี๊ยมฉ่ายดอง แล้วก็สิมีกะทิเอ้อว้ายเล็บเข้าไปอยู่ในซอกพอดี ซอกประตูเขา ก็สิมีกะทิสอง สองอันกะทิน้อย เฉาก๊วยเอามากินมื้อใด มื้อใดบ่หิวข้าวก็กินเฉาก๊วยแล้วก็อิ่มแทนข้าวไปเลยนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ หน่อไม้หน่อนี่มันถูกซื้อร้านไทยสามสิบกว่าสามสิบแปดหรือสามสิบเจ็ดนี่แหละ อันนี้ยี่สิบห้าโคนค่ะ ก็เลยฟ้าวเอามา มันมีแบบหน่อ รอบก่อนบ่มีแบบหน่อ รอบรอบก่อนมันสิเป็นแบบหั่นแม่น้อยเอาเลยแบบเลยเอาแบบหั่นแบบหั่นยี่สิบสาม อันนี้แบบหน่อยี่สิบห้า ก็เลยเอามาสี่ เอามาสี่แล้วก็เอา เอาหน่อไม้สำหรับซุปมานำ สองนะคะตุนไว้ เบิดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวแม่น้อยสิเก็บขึ้นชั้นเบิ่งก่อนนะคะ ว่า จัดเรียงขึ้นชั้นแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวเจอกันลุกก่อน อันนี้ก็คือ ปลาแดกปลาแดกซื้อ ปลาแดกซื้อกับปลาแดกเฮ็ดเองอยู่ข้างในเหลืออยู่ สองกระปุก อันนี้คือหน่อไม้ส้มเนาะ จาก ตั้งแต่เทศกาลโควิดของที่ตุนไว้เกลี้ยงตับค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้เครื่องเฮ็ดขนมพ่อใหญ่เอามาเชื่องไว้นี่ อันนี้ก็คือน้ำพริกที่น้ำต้นไห้เหลืออยู่หกกระปุกเนาะ อันนี้ก็คือเครื่องเฮ็ดขนมรังผึ้งมันเสียพาได้ไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวก็สิเก็บซุมนั่นค่ะ ขึ้นมาไว้เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวแม่น้อยเรียบเรียงขึ้นมาไว้ก่อนเนาะอ้าวจัดระบงระเบียบแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่คือของที่เอาไว้แล้วก็ยังมีของที่แม่น้อยสั่งอีกจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จากซูเปอร์มาร์เก็ตของร้านไทย อยู่เมืองทางใต้เหมือนกันกับร้านนี้แต่ว่าคนละร้านกับร้านนี้นะคะ ร้านนั้นแม่น้อยจะสั่งมีของแช่แข็งแล้วก็ของแห้งนำ เดี๋ยวแม่น้อยถ้ามันมาแล้วแม่น้อยจะมาไว้ในนี้นะคะเพราะว่าตัวนั้นมันมีพวกผักมีพวก มีบักอึบักหยังนำที่แม่น้อยสั่งเนาะ ข้าวก็ตุนไว้แล้วอย่างละห้านะคะ ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าอย่างละห้าก็โอเคแล้ว อันนี้ก็จะเอาขึ้นไปเทิงบ้านค่ะ นี่แหละค่ะ ความสะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายมาก ง่าย สั่งซื้อไว้แล้วก็มาเก็บไว้นำ เพราะว่าค่าส่งเฮาสิสั่ง อ่าสองร้อยก็จ่ายค่าส่งหกสิบเก้าคือเก่าคันเฮาสั่งเจ็ดร้อยเฮาก็จ่ายค่าส่งหกสิบเก้าคือเก่าร้านนี้คือเขาจัดโปรโมชั่นว่าเจ้าสิซื้อเป็นร้อยเป็นพันเจ้าก็ส่งเจ้าก็เสียค่าส่งแค่หกสิบเก้าโครนนะคะส่งถึงประตูบ้านค่ะแม่น้อยก็เลยซื้อมาสำหรับตุนไว้นำเนาะ เพราะว่าบีบีใกล้สิมาแล้วอีกอย่างหนึ่ง ใกล้จะหน้าหนาวใกล้จะหิมะการไปซื้อของยิ่งจะยากและลำบาก ก็เลยเกิดการตุนอาหารเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไว้ทางบ้านกันค่ะนี่คือของเอาขึ้นมาข้างบนก็สิเส้นมีไว้ไว้ ต้มเล้งสอง กะเพราแห้งสองแล้วก็ มาม่าเอียงก็ ผัดขี้เมาแห้งสองเนาะกะทิสอง อันนี้เอามาไว้ยามเวลานึกอยากก็กินเลยอันนี้สิแช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ แล้วก็เอาหน่อไม้ หน่อขึ้นมาไว้กินกับแจ่วนำนะคะ รสดีเอาขึ้นมาไว้เผื่อนี่แหละค่ะเพราะว่าอีกหน่อยหน้าหนาวก็จะลำบากซื้อมาตุนไว้เลย ไปแล้วค่ะโอ้ยเมื่อยหลายใจสิขาด